นอนเด้อลาลับตาเมียสิกมเจ้า บ่นอนบ่ให้กินกล้วย แม่ไปหวยหาสอนปลาซิวเก็บผักติ้วมาใส่แกงเห็ดไป ใส่เบ็ดแล้วป่า
คุณผู้ชมยังอยู่กับศิลป์สโมสรนะคะวันนี้ค่ะเราพูดถึงพัฒนาการของนวนิยายไทยรวมถึงการหยิบยกนวนิยายมาสร้างเป็นละครนะคะสำหรับตัวอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะเป็นตัวอย่างของนวนิยายรางวัลซีไรต์นะคะที่มีโอกาสได้ถูกนำมาสร้างเป็นละครนะคะแต่เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้ช่วงท้ายๆรายการนะคะช่วงที่แล้วเราคุยกันต่อเนื่องว่ามีการนำนวนิยายนำมาสร้างเป็นละครเนี่ยหลากหลายรูปแบบแล้วก็ในนวนิยายในแต่ละเรื่องเนี่ยความจริงแล้วไม่ได้พูดแต่เรื่องความรักแต่ได้แฝงข้อคิดอย่างเรื่องของบ้านทรายทองเองก็ได้เห็นเรื่องของการต่อสู้ของชนชั้นนะคะแล้วก็คู่กรรมเห็นประวัติศาสตร์เห็นความหลากหลายของคนหรือแม้แต่เรื่องของการเรียน
ได้ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
แทรกอยู่ในวนิยายเรื่องต่างๆมีเรื่องประวัติศาสตร์ด้วยที่นำมาสร้างเป็น
ครับ อืม
ละครภาพยนตร์ละครเวทีอย่างทวิภพก็ถูกนำมาสร้างหลายครั้ง
อืมอืม ครับ ครับ ครับ
นะคะหรือว่าอย่างสี่แผ่นดินก็ถูกนำมาสร้างหลายครั้งนะคะ
ครับ
นวนิยายอิงประวัติศาสตร์แบบนี้เนี่ยนะคะมักจะเกิดขึ้นในช่วงยุคไหนที่สังคมมีลักษณะอย่างไร
พระเองประวัติศาสตร์เนี่ยฮะเกิดขึ้นมาผมว่ามันมันก็ด้วยเหตุผลคล้ายๆกับ นวนิยายอย่างอื่นนะคือ
ค่ะ
มันมีพื้นฐานของสังคมอยู่มันมีสิ่งที่ ผู้เขียนอยากจะพูดอะไรบางอย่างกับสังคมแต่ว่าอาจจะพูดตรงๆไม่ได้
ค่ะ
ก็เอาอดีตมาพูดนะฮะเอาอดีตมาพูดมามาพูดมาบอก
อืม
ในสิ่งที่อยากจะบอกในในเรื่องปัจจุบันนี้แหละนะครับอย่างกรณีของสี่แผ่นดินเนี่ยเห็นได้ชัดนะสี่แผ่นดินกำลังพูดถึงอะไรกำลังพูดถึงยุครุ่งโรจน์
ค่ะ
เมื่อ เจ้านายยังเป็นใหญ่อยู่นะฮะ
ค่ะ
ยุคยุคนั้นจะสวยงามมากนะถ้าถ้าถ้าใครได้อ่านเนี่ยสี่แผ่นดินแผ่นดินแรกเนี่ยจะเป็นแผ่นดินที่มีความสุขที่สุดเลย
ค่ะ
นะแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มมีการ เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเริ่มมีการช่วงชิงอำนาจระหว่าง คนอีกระดับหนึ่งนะคนที่ที่ไปเรียนจากเมืองนอกมาคณะราษฎรอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องความสุขเหมือนจะเริ่มหายไปนะแล้วเหมือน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 ก็เลยจะบอกว่าเฮ้ย
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วเขาอยู่ของเขาดีๆไปไปไปเปลี่ยนกันทำไมอะไรเงี้ยนั่นคือความคิดทางการเมืองที่แฝงอยู่ในในงานของคือฤทธิ์ปราโมชอย่างชัดเจนนะฮะ
อยู่กันมีความสุขแล้วอ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
นั่นคือฤทธิ์ปราโมชแน่นอนแหละเขาอยู่อยู่ในในตำแหน่ง ตรงนั้นนะครับตำแหน่งที่ที่มองว่า สถานะของความเป็นชนชั้นสูงเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะครับคือคือคือจุดที่ดีแล้วแล้วก็อยู่คนชั้นสูงอยู่ด้วยความเมตตานะ
อืม
นั่นสิ่งที่เราเห็นชัดๆอยู่ในในสี่แผ่นดินนะครับโดยที่อีกมุมหนึ่งไม่เคยบอกเลยว่า
ค่ะ
ชนชั้นนั้นเนี่ยกดขี่อีกชนชั้นหนึ่งยังไงบ้างไม่ไม่ไม่ถูกพูดถึงเลยคือการเลือกที่จะพูดบางแง่บางมุมเพื่อที่จะบอกสิ่งที่ตัวเองอยากจะบอกในปัจจุบันนั่นแหละ
อืม ค่ะ
นะฮะ
คืองั้นถ้าเกิดการอ่านนวนิยายหรือว่าการอ่านหนังสือถ้าเกิดว่าเราอ่านได้รอบอ่านได้ครบอ่านของนักเขียนในแต่ละแง่มุมเราก็จะได้ภาพของสังคมที่ค่อนข้างชัดเจน
นะฮะ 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 ครับ อ่าฮะ ถูกต้องครับ
มีบางคนบอกว่าเวลาที่เราจะหยิบหนังสือเล่มไหนมาอ่านให้รู้จักหรือว่าให้อ่านผู้เขียนก่อน
ถูกต้อง
เพื่อจะได้รู้ว่าผู้เขียนนั้นต้องการที่จะนำเสนอแง่มุมไหนในสิ่งที่ผู้เขียนเชื่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
คือในในเชิงของการอ่านมันมีมันมีอยู่สองสองทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งบอกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องรู้จักนักเขียนเลย
ค่ะ
ก็มีนะนั่นคือคือการการการอ่านแบบวิจารณ์แบบสมัยใหม่นะฮะที่ที่บอกว่าอ่านที่ตัวเนื้อเลยไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงแต่ว่าข้อจริงผมผมเชื่อว่าตัวตัวนักเขียนนะมีบทบาทสำคัญอย่างมากที่เราจะต้องรู้นะว่าเขาเป็นใครแล้วก็เขาอยู่ในสถานะไหนของสังคม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะ
คือเขามี background ยังไงนะคะ
status ไหน นะต้องต้องต้องรู้ว่าเออเขามีเขามีพื้นฐานยังไง แล้วก็การเขียนของเขาเนี่ยเขาเขียนด้วยด้วยเหตุผลอะไร
ค่ะ
การเขียนด้วยเหตุผลอะไรเป็นเรื่องสำคัญนะครับคืออย่างกรณีที่ที่ที่ยกยกเรื่องของสี่แผ่นดินเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าคือที่ปราโมทเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เขียนหนังสือเพราะอยากจะเขียนอย่างเดียว
อืม
เพราะไม่ได้เขียนเพราะอยากเป็นนักเขียนอย่างเดียวแต่เขียนด้วยแฝงแง่คิดอะไรบางอย่างโดยใช้เครื่องมือ
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญนั่นคือวรรณกรรมนะใช้วรรณกรรมเป็นเครื่องมือคือถ้าคือถ้ายุคนี้เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ยุคนี้วรรณกรรมยังเป็นเครื่องมือได้ไหมคะนี่กำลังจะถาม
ยุคนี้น้อยลงผมผมผมต้องบอกว่ายุคนี้น้อยลงเนื่องจากว่าสื่อมันมีมากขึ้นครับแต่ในยุคของคึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยสื่อไม่ได้มีเยอะอย่างนั้นฮะ
ค่ะ อืม
หนังสือเป็นสื่อที่สำคัญหนังสือพิมพ์เป็นสื่อที่สำคัญมากมีอิทธิพลต่อคนมากเพราะฉะนั้นคึกฤทธิ์ปราโมชเลือกใช้หนังสือพิมพ์เป็นทางในการที่จะพูดความคิดของตัวเองผ่านข้อเขียนในรูปแบบต่างๆนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ข้อเขียนในรูปแบบหนึ่งที่ที่ท่านเลือกก็คือนวนิยาย
ค่ะ
นะครับ
พูดถึงพัฒนาการของนวนิยายนะคะตอนนี้เรายกตัวอย่างของนวนิยายหลากหลายรูปแบบเลยนะคะแต่ถ้าพูดถึงนวนิยายถ้าเทียบกับรูปแบบการเขียนอื่นๆอย่างเช่นเรื่องสั้นแล้วก็บทกวี
ครับ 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 ครับ
เป็นไปในทิศทางไหนคะ
ความ ความเจริญก้าวหน้าของวรรณกรรมต้องมองว่าเราต้องดูโดยภาพรวมนะฮะ
ค่ะ
คือนักเขียนหลายหลายคนที่ที่เป็นนักเขียนในเชิงสร้างสรรค์เนี่ยนะครับหลายหลายคนทำงานทุกประเภทนะฮะทั้งนวนิยายทั้งเรื่องสั้น
ค่ะ อ่า
และกวีนิพนธ์นะฮะหลายคนเนี่ย
ค่ะ
ได้รับรางวัลทั้งสามประเภทนะคือหมายถึงหมายถึงว่าเขียนดีทั้งสามประเภท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้นะครับ ก็จะพาเรื่องของตัวเองในในแนวทางต่างๆไปอย่าง ไปอย่างมีพัฒนาการด้วยกันทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างจาก
ค่ะ
กวีนิพนธ์และเรื่องสั้นก็คือว่า
ค่ะ
ตัวนวนิยายเนี่ยนะครับ เป็นงานที่ต้องใช้ ระยะเวลาในการทำค่อนข้างยาว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นความสด ความสดก็เลยมีน้อยกว่าเมื่อเทียบกับ
อืม
เรื่องสั้นและบทกวีบทกวีเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาในบ้านเมืองก็ตามเนี่ยเอาแล้วครับพิมพ์ปุ๊บลง Facebook ได้ละนี่คือยุคนี้คือเร็วมากนะฮะหมายถึงว่าเกิดปุ๊บพิมพ์ปุ๊บ
อืม ค่ะ
ส่งปุ๊บคนอ่านปุ๊บนั่นก็เกิดเกิดขึ้นทันทีแต่นวนิยายทำแบบนั้นไม่ได้
เรื่องของพื้นที่แล้วก็ความเร็วในการผลิตใช่ไหมคะฉะนั้นเราจะเห็นพื้นที่มากมายโดยเฉพาะยิ่งพอมีโซเชียลมีเดียนะคะเรื่องสั้นเกิดขึ้นเยอะนะคะบทกวีก็มีอยากจะแต่งกลเปล่ากลสดไร้ฉันทลักษณ์ยังไงก็ได้ทันทีเลย
เรื่องของพื้นที่ครับ ใช่ ถูกต้องครับ ก็ เยอะมาก ครับ ได้ทันที นะฮะ ไม่มีบรรณาธิการไม่มีการคัดกรองใดๆทั้งสิ้นใครอยากลงอะไรลงนะฮะ
ลงได้เลยส่วนนวนิยายก็จะฮิตนวนิยายออนไลน์ที่มีการแต่งกันต่อ
อ่า
นะคะก็มีแบบมีคนตั้งต้นมาหรือว่าอยากจะแต่งกันยังไงนะคะซึ่งก็เป็นอีกพื้นที่ที่นิยมมาก
เยอะมาก ครับ ครับ
ก็มีการมาพิมพ์ด้วย
อ่าฮะ
มาเกิดจากโลกออนไลน์ก่อนแล้วก็กลายเป็นจัดพิมพ์มีหลายๆสำนักพิมพ์เลยประสบความสำเร็จ
อ่าฮะ ครับ
จากนวนิยายนะคะที่เป็นออนไลน์แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องรัก
ครับ ถูกต้อง
เป็นเพราะอะไร
เรื่องล็อกเข้าถึงเข้าถึงคนได้ง่ายที่สุดครับต้องบอกว่าไอ้นวนิยายออนไลน์เนี่ยคนคนกลุ่มที่เป็นคนอ่านมากที่สุดก็คือกลุ่มวัยรุ่นนะฮะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มคนคนทำงานไม่ใช่กลุ่ม ผู้สูงอายุนะฮะเป็นกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่แบบ
ค่ะ
สนใจเรื่องอะไรล่ะคนเหล่านั้นก็คือสนใจเรื่องเราเหล่านี้แหละครับเรื่องความรักเรื่องของ
อ่า
พระเอกนางเอกเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง
ค่ะ
เพศนะฮะเพศชายเพศหญิงมีเรื่องเซ็กอยู่ในนั้นด้วยนะนั่นคือสิ่งที่ที่วัยรุ่นสนใจมันมันก็เลยถูกใส่เข้ามา
อืม ค่ะ
ในสิ่งที่เขาสนใจเขาอยากอ่านและคนเขียนก็เป็นคนกลุ่มนั้นด้วย
มันพลิกกลับกันไหมคะสมัยก่อนนักเขียนอยากจะเขียนอะไรเขียนลงไปตอนนี้ผู้อ่านอยากจะอ่านอะไร
นะฮะ ถูก
ก็กลับมาเขียนเพื่อให้ตัวเองอ่านแล้วให้เพื่อกลุ่มกลุ่มคนที่รู้จักกันหรือว่ากลุ่มคนประเภทเดียวกันอ่านอย่างนั้น
ครับ ผมว่าผมว่าความเปลี่ยนแปลงในในเชิงของการเขียนและการอ่านไม่ได้ไม่ได้เป็นการข้ามกระโดดอะไรมากมายนะครับยังเป็นยังมีอยู่สองกลุ่มเหมือนเดิมคือกลุ่ม ผมที่ผมเรียกว่าวรรณกรรมยอดนิยมอะนะครับวรรณกรรมยอดนิยมคือคนอ่านเยอะๆใครๆอ่านก็รู้สึกว่าเออมันอ่านได้ง่ายเป็นเป็นในเชิงที่
ค่ะ ย่อยง่าย
ย่อยง่าย
ค่ะ
เป็นเชิงของอารมณ์ความรู้สึกนะ
ค่ะ
นะครับอีกอย่างนึงคือในเชิงที่เป็นความคิดหน่อยเป็นวรรณกรรมแปลกๆเป็นหารูปแบบแปลกๆหากลวิธีการเล่าเรื่องที่โอ้ไม่เคยมีใครทำมาก่อนประเด็นที่มันยังไม่มีใครพูดถึงนั่นคืออีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่เล็กนะ
อืม อ่าฮะ ค่ะ
เป็นกลุ่มกลุ่มตลาดเล็กแล้วก็ ต้องบอกว่าคนอ่านน้อยน้อยมากๆแต่นี่อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ซึ่งแน่นอนแหละหลายๆคนก็อยากบอกว่าเฮ้ยฉันฉันขออยู่กลุ่มใหญ่ได้ไหมแต่แต่นี่จะอยู่กลุ่มเล็กไม่ค่อยมีใครอ่าน
ค่ะ แล้วยิ่งเป็นนวนิยายหรือหนังสือที่ได้รับรางวัลซีไรต์เนี่ย
นะฮะ
น้อยมากที่จะถูกนำมาสร้างเป็นละครหรือว่าภาพยนตร์
ครับ เนื่องจากว่ามีความซับซ้อนครับมีความซับซ้อนในการในการในการที่จะนำมาสร้างนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะในนวนิยายยุคหลังๆนะฮะหลายเรื่องซับซ้อนมากนะ
อืม
ลับแลแก่งคอยเนี่ยโอ้โหเคยผู้เขียนเคยเคยคุยกับผมบอกว่ามีมีคนติดต่อมาสร้างเป็นภาพยนตร์ผมก็รอดูนะ
ค่ะ ว่าจะ
เมื่อไหร่จะเป็นภาพยนตร์เมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ออกไง เราเคยเห็นที่จำได้จะมีแค่คำคำพิพากษาลูกอีสานแล้วก็ความสุขของกะทิ
ครับ ครับ ครับ
นะคะจากนั้นแทบจะไม่ค่อยเคยเห็นเลยอาจจะเป็นเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องการนำเสนอ
อือฮึ ครับ
นะคะแต่ยังไงก็ตาม
หลายหลายหลายเรื่องก็จะมีมีลักษณะที่ อ่าพอเปลี่ยนสื่อแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะสื่อความหมายได้ยากมากขึ้นฮะ
อืม
อย่าง งานของ งานอย่างอมตะอย่างเงี้ยครับของคุณวิมลใส่นิ่มนวลก็จะเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
ฮะก็จะก็จะเห็นว่าอย่างหนังสือหนังสืออย่างอมตะเนี่ยเวลาที่ เป็นภาพจริงๆแล้วอ่ะผมว่าสื่อได้ได้ไม่เหมือนกับที่เป็นตัวหนังสือเพราะว่าเป็นตัวหนังสือเนี่ยมันมีการแฝงอะไรบางอย่างในเชิงความคิด
อืม
ต่างๆนานานะครับ
ค่ะนี่คือเสน่ห์ของหนังสือถูกไหมคะในรูปแบบของการอ่านที่สามารถใช้จินตนาการได้อย่างไม่จำกัดเลยความจริงยังมีอีกหลายประเด็นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของนวนิยายนะคะถ้าเรามีโอกาสเราจะมาคุยกันต่อโดยเฉพาะนวนิยายนะคะที่กำลังจะถูกคัดเลือกให้ได้รับรางวัลซีไรต์นะคะเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรติดตามต่อได้ในศิลป์สโมสรนะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณแขกรับเชิญของเราคุณจรูญพรประปักษ์ประลัยขอบคุณนะคะ
ครับ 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 ขอบคุณครับ
นี่คือทั้งหมดของรายการศิลป์สโมสรค่ะผู้ชมท่านใดมีคำแนะนำหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของคุณหรือของชุมชนติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า ถึง เจ็ด หรือที่ artclub at ThaiPBS dot or dot th นะคะหรือสมัครเป็นสมาชิกกับเราผ่านทาง Facebook พิมพ์ Art วิมัคคลับนัก ThaiPBS วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ